Every day
ถ้ากูล้วงทำไงเนี่ย
คุณต้องช่วยคุณต้องเล่นจริงดิไอ้เหี้ยแล้วกูมีทีมใครบ้างเนี่ย
เรากระต่าย
ว้าย
เหมือน
อีเด็กผีอีกุมาร
ไปค่ะ ว้าวกลัวแล้วค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
น่ากลัวมาก
ช่วยกูด้วย
โอ้ยโดนดัน
ไม่รู้กูกดรอแล้ว
โอ้
แม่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 
กูไป
อีจะสลับห่ออะไรนักหนาว่ารำคาญ
วิ่งดิวิ่งรอพ่อเหรอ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 
ช่วยกูด้วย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 
รอพ่อเหรอ
ชอบสลับใช่ไหม
กู
ตีเออ
ล้มไป
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
อีดอกเลยนะถึงใช่ไหม
ช่วยด้วย ช่วยกู
ห้าม
อะไรอ่ะ
ด้วย
ไป กลับคือรหาดเลย
ช่วยด้วย
เอาติดติด อันนี้คืออะไรอ๋อ
กูพา
ตอนแรกอยู่จุดเดิมก็ดีอยู่แล้วนะคะอยู่จุดที่เริ่มต้นเกม
ตกใจหมดอีสัตว์
บิงอะไรของเองอ่ะ
ไม่ การันตีได้จ้า
อันนี้น่าจะเข้าภาคสองให้กูเดา กูไม่รู้แต่ตั้งแต่ไอ้ท่อนไม้โอ้ยท่อนไม้
ไม่ ต้นไม้
เฮีย
นี่อะไร
อื้อหือเผ็ดมาก เผื่อเป็นเสือจริงไร
แล้วกูต้องทำไงอ่ะยิง นี่คิดว่ากูจะยิงเหรอ นี่ อ๋อแต่ว่ากูต้องไปตั้งแต่ตรงนี้ไปไปไปพังพังมามา
อ้าว อ่ะแล้วกู
กูยิงพัง
แล้วกูไปไงอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
โอ้
อ๋อ ไปค่ะ
ไปแล้วกูไม่อยู่ ไป
โอ้ โอ้ ว้าย
กระโดดกระโดดกระโดด
เออ เดี๋ยว ว้าย
อะไร
เกือบ เกือบล่วง
อุ้ย
กูปีนขึ้นไปไม่ได้ มาจับมองกูอะไรกูเป็นดารานะ กูดังนะ มายิงเสียง
ยิงได้ปะ ยิงปุ่มอะ
ไปยิงใส่ไฟ ว้าย
เฮีย กูโดนเตือนค่ะ
รู้ได้ไงอ่ะอีดอกมึงล่วง เอา
เราไม่ต้องช่วยกันมุดอ่ะ อย่าปังมุดให้ปังมุดให้กระโดดไปกระโดดไป เออ ไปก่อนแล้วไอ้เหี้ย กระโดด เออ สไลด์
เฮ้ยอะไร
กระโดด
อะไร
จะส่งไปให้ดูช่วยด้วย กูก็นั่งของกูอยู่ดี
ไปแล้วค่ะ
ช่วยด้วย
ไหนอะไม่เห็น
คราวนี้กระโดดให้มัน
อ้วน รอบนี้อ้วน
ว้าย
อีเหม็น
เฮ้ย
คราวนี้ อย่าให้เสียชื่อ
อีสัตว์ใครด่ากูหีเหม็น
อย่าเสียชื่อ
ไม่อีเด็กเป็ดอีเด็กเป็ดอีเด็กเป็ด
กระโดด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 
มึงด่ากู มึงด่ากูหีเหม็นมึงด่ากูหีเหม็นมึงด่ากูหีเหม็นเฮ้ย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 ไม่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 เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
อุ้ย
อ้าว
เฮ้ย อะไรเนี่ยถุงคำ
คำแตกอีดอก
อ้าว
ถุงคำ ที่สกัดเป็นผง
เอาละกลัวโอ๊ย
เอ้า
เรียบร้อย
กูตายเจ้า
แอะเรียบร้อย CPR
ไม่นะ โอ้
โอ้โหเหี้ยตื่นมาเจอหน้าเหี้ยนี่ก่อนเลยอะ
อีดอก
อย่ามากอดกูอีไหม
ว้าย หอมนะคะล้างทุกวัน ตัวมึงอย่าล้างเปล่า
ดำก็ดำ
ว้ายน่ารักจังเลย มาม่ามาให้เรากินเอ้ยแล้วมาม่ามาให้เรากอด
จับเด็ก
ไปกันค่ะ โดดลงไป ลงไปนะคะเดี๋ยวสนุกมาก
อุ้ยเขาจับมือกันด้วยอ่ะเขาจับมือกันด้วย
โอ้ยสั่นสั่น เนี่ย
อุ้ย ปล่อยมือได้ไหมไม่อยากจับมืออีนี้
กุม
จับ ก็ไม่ได้อยากจับมือกับชะนีหรอกค่ะ
โอ้
จับมือ
ชะนีไม่ล้างก็ไม่อยากจับหรอกค่ะ
กระจกแตก
อย่าแตะต้องตัวเขานะ
โอ้ยกระจกแตกแล้วฉันจะส่งความสวยตัวเองได้ยังไง
ไม่ไปไม่ได้
ไม่สุ
อีสัตว์
อ้าว
อุ้ยลืม
น้องไปไม่ได้อุ้ยน้องเศร้า
โอ้ย
โอ้ยเศร้า กุมยืนกุมปี
เศร้าเลย ก็เลยทยคนนี้เศร้านะคะ
กระเทยยืนกุมปีมัดแกะเผลอเดินไป
อุ้ยทำไมสั่นทำไมหยิบจอยสั่น
อ้าวอีนี่กูตบหัวเลยอีดำ
บึ้ม
ไม่เอาใส่หยิบมาให้
อุ้ยอีทีดี เดี๋ยวค่ะ ไปแล้วมึง เอ้า
อ้าวไอ้เหี้ยเมื่อกี้
สงสัยต้องให้เพื่อนไปค่ะ
เสี่ยวหมีค่ะ
ไปก่อนเลยค่ะมั่นใจในตัวเราค่ะ
หยิบมาไปหยิบแล้วก็ส่งให้อีเด็กดอกนั่นก่อนรอ
อ๋อ อืม เห็นไหมคะว่าตัวอะไรมา เห็นไหมคะว่าตัวอะไรมาเห็นค่ะเห็นแล้วต้องทำไงคะหนีสิคะใช่ค่ะแล้วติดประตูทำไมคะไม่ค่ะจ้าง่าง่าง่า ง่าง่าเห็นทะลุไหมคะเห็นไหมรู้ทำไงยิงยิงค่ะยิงแล้วทำไงคะยิงแล้วโดดค่ะเห็นไหมคะโดดค่ะดีมากค่ะดีค่ะมากค่ะดีมากค่ะทำไงคะเกาะค่ะเกาะเสร็จแล้วทำไงคะวิ่งวิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งหนึ่งเป็นดับก็ทำไงคะเห็นแล้วทำไงคะเห็นแล้ววิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะเห็นแล้วค่ะกลัวนะคะกลัวนะคะกลัวไหมคะกลัวไหมคะค่ะถือธนูค่ะถือธนูทำไงคะเล็งค่ะเล็งเล็งแล้วยิงค่ะยิงแล้วสุดยอดค่ะเลิศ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 ค่ะทำไงคะวิ่งค่ะกลัวไหมคะกลัวค่ะกลัวใช่ไหมคะกลัวก็วิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งเลยวิ่งเลยหนูกลัวมากเลยค่ะแนะนำให้วิ่งค่ะวิ่งแล้วเห็นไม้ไหมคะ มันมาแล้วนะคะมันมาแล้วนะคะมันมาแล้วนะคะทำไงคะทำไงคะยิงค่ะยิงค่ะยิงทำไงเสร็จคะยิงทำไงเสร็จคะ ปีนค่ะปีนค่ะกลัวไหมคะกลัวค่ะ
กลัวค่ะ
กลัวทำไงคะกลัวต้องทำไงคะกลัวต้องวิ่งใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ทำใจค่ะ
วิ่งเข้าไปแล้วนะคะวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าแล้วทำไงต่อคะทำไงต่อคะเห็นไหมคะเห็นค่ะเห็นทำไงคะโดดลงไป 1,200นะคะที่ซื้อมาเนี่ยเดี๋ยว refund นะคะโอ้ยกูเล่นมาเกินนี้ชั่วโมงยิงค่ะขอโทษค่ะที่พูดมาก อย่าจับกู ขออภัยค่ะเมื่อกี้ไม่แพ้เสียงในหัวค่ะโอเคค่ะมาต่อกันใหม่นะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราต้องยิงนะคะหนูทำไหมคะหนูยิงค่ะยิงเสร็จแล้วทำไงคะประตูเปิดทำไงคะโดดค่ะโดดสูงนะคะโอเคค่ะเก่งมากค่ะเลิศมากค่ะ วิ่งเข้าไปนะคะในประตูทำไงคะเห็นประตูไหมคะเห็นค่ะวิ่งตามเพื่อนไปเลยค่ะวิ่งตามเพื่อนทำไงต่อคะวิ่งตามเพื่อนไม่ให้ตกนะคะ
เห็นค่ะ เออเออ
เอาเด้ง
ชีชีอยากเป็นแฟรี่
เอาทำไงคะทำไงคะเห็นประตูไหมคะเห็นค่ะเห็น
เห็นค่ะ
ต้องเห็นปุ่มสิคะต้องเห็นปุ่มแล้วทำไงต่อคะวิ่งเข้าไปค่ะวิ่งเข้าไปแล้วยิงค่ะโอ้ยพูดมาไปหมดแล้วค่ะเห็นประตูไหมคะเห็นค่ะเข้าไปเลยค่ะ
เห็นค่ะ
อย่าเด้งนะคะอย่าเด้งอย่าทำอะไรนะคะขอให้เข้าไปในบอลลูนได้นะคะ